สวัสดีค่ะผมกูช่องเฟสจัง ชาแนลนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ วัดป่าอะไรนะ วัดป่าอะไรนะป่า
พญานาค
พญานาคนะคะ เราอ่ะจะไปต้องตอนนี้ใกล้ จะถึงแล้วนะคะ เราอ่ะจะเข้าไปถ่ายกันข้างใน นะคะแต่ก่อนจะเข้าเนี่ยเราต้อง นี่ไงทุกคนทางเข้าแล้ว โอ้ถึง เข้ามาแล้วค่ะทุกคนวัดป่ามงคล รัตนาราม
กลับกล้องกลับกล้อง กลับกล้องถ่าย
กลับกล้องไม่ได้ ถ้ากลับกล้องมันจะไอ้นี่เลย
ไม่มันได้
มันไม่มีที่กลับกล้อง หนักอันนี้มันกระทายผ่าตัว
ไปสนามที่พ่อหอยพ่อกระต่าย บอกให้ไทยอ่ะพญานาคไปทางไหน
พญานาคก็เจอแบบประมาณนี้นี่ไงเห็นแล้ว
ลูกถึงผู้ไทยไปทางไหนลูก
ถอยไปข้างๆประมาณนี้นะคะ ลืมเลยแต่ละคนมาชื่ออะไรบ้าง ยาย อันนี้คุณตานะคะคนขับรถมา น้ำแบบ นี่นะคะ สรุปมาทะเลหรือเปล่าเนี่ย แบบสวยมากเขาว่ากันว่าถ้าสมมุติว่าน้ำเยอะหรือแม่น้ำโขงอ่ะ จะมีพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้น เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องสต็อปคลิปไว้ก่อนนะคะ ไปบุกถ้ำนะคะ ไม่ได้เรียกว่าถ้ำเป็นวัด ใหญ่ๆเข้าไปข้างในสวยมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตเดินเข้าไปถ่ายข้างในก่อนนะคะ <laughs> ได้มาแล้วนะคะ20 บาทสวัสดีค่ะผมช่องฟิจิชาแนลนะคะเมื่อกี้ค่ะปักธูปไปแล้ว แล้วทีนี้ ลืมถ่ายนะคะเราก็เลยจะมาถ่ายในวัด สวยมากเป็นถ้ำพญานาคนะคะ เป็นถ้ำพญานาคเราก็จะเอาเนี่ยนะคะ ไปวางไว้ เอาไปวางสายนอก นู่นเหรอ ขออนุญาตค่ะ เบอร์คนไว้ ตากับยาย ยายสวัสดีกล้องหน่อย แล้วก็จะเอานี้นะคะไปวางไว้ ตรงไหนไม่รู้นะคะเพราะว่าเรามาครั้งแรก สวยมากอะดูดิ เราอยากขึ้นไปข้างบนมากเลยนะคะแต่ขึ้นไม่ได้ เข้าไปวางเลยเหรอยาย ไปวางไหนล่ะ นั่นไงวางแล้ว เจอที่วางแล้วยาย นี่นะคะ ขออนุญาตด้วยค่ะ ตั้งกล้องไว้นะคะ
เอาคือว่าเอาหนามันออกมา เอาหนา
มันเป็นกล้องหลัง พญานาคนะคะ เอากระเป๋าเงินมาไหนยาย
กล้องถ่ายเขาถ่ายแบบนี้นี่ลูก
ป้ามาขายให้หนูหน่อย ป้าเราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ เราก็จะใส่ 2 บาทให้ ป้า เราก็จะไปองค์ที่สอง
อ่า
ขอแสดงพรญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวันโน
ไปองค์สองกัน
พลัง นี่นะ
แนะนำหน่อยสวยไหมอ่ะ
สวยมาก รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะเพราะเคยขอพรที่นี่แล้ว ก็ตอนนี้เราก็จะไปทำบุญรอบที่สองค่ะ ตามมาเลย ไปค่ะ
นี่
ต่อไปนะ
มาดูปู่นี่มาดูปู่พญานาค
อันนี้คือพญานาค แพงมากเลย เครื่องนี้ ไม่รู้หรอก50 บาท ลูกเล็กลูกนี้50 บาท ไปค่ะมาตรงนี้ต่อ โอ้หนักมาก หนักมากเลยนะคะทุกคนจะบอกให้ ไปค่ะเราก็จะมาทำที่39,000เลยนะเนี่ย แล้วก็จะมาทำบุญต่อที่ สองก็ฮิตมาก ผู้หญิงควรนั่งเป็นตาราง ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถ้ำพญานาค เข้าสู่รายการ ทำมาสวัสดีค่ะ ค่ะก็เลยไปหาซื้อของต่อ
เฟส พาพี่เข้าไปดูรอบๆถือแบบนี้แล้วก็ไปดูค่อยๆดูนะดูอ้อมอ้อมไป
ได้ น้องฝาก
มา เออ ค่อยๆไปดูนู่นไปดูนู่น
นี่นะคะพี่เราก็จะไปดูข้างนอกกันเลยนะคะว่าวิวเป็นยังไง ตู้ บริจาคได้นะคะ อยากปีดอ่ะ นี่นะคะทุกคนวิวบรรยากาศข้างนอก แบบอำมหิตสุดสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมาไหว้ธรรมาสวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นปู่พญานาคที่แบบว่าใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
เขาให้จับดูแบบนี้นี่ค่อยๆดูแบบนี้นี่ลูกนี่
อันนี้ก็จะเป็น
นี่
พระพุทธรูป
ดูนู่นดูนู่น ให้พี่ป้าถ่ายเอง
ต่อไปเราก็จะไป ตรงที่สำคัญที่สุดของเรากันเลยนะคะ นี่แหละตรงนี้แหละป้าที่หนูบอกว่าถ่ายติดตรงไหนวันเราวันเกิดว่าเรา นี่นะคะ ไปดูบรรยากาศ เราจะไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้มาแล้วนะคะ สำหรับธูปนะคะก็ดอกไม้เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระกันเลย ไปกันเลย
อืม
ป้า ไป
นู่นไปไหว้ตรงนู้นอ่ะไปกับตากับยายน่ะ
เลือดออก
ไม่ใช่เลือดลูกมันเป็นสีจากธูปค่ะ
อยากไปไหว้ทั้งนี้
นั่นไงตากับยายยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราจะมานั่งรอนะคะ สต็อปคลิปสต็อป
ไม่ไปไหว้ ไปให้ตากับยายจุดธูปให้เลยตาไปให้ตากับยายจุดธูปให้ลูกป่ะ
เราก็จะมา ชมบรรยากาศก่อนนะคะ
ทีนี้ถือไปอย่างนี้เลย